เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่หลัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจัง ป่านชะนีคงคอยหวัง เมื่อไร จะกลับบ้านนา ไปอยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง ปื๊ดเสียงดีคือเก่าเด้อพี่น้อง <laughs> สวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดีพี่น้องชาวไทยพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวพี่น้องชาวต่างชาติฝรั่งมังค่าพม่ารามันและหนวดเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นโอ้ยเนาะ วันนี้พามาดู หม่อนมัลเบอรี่ นะฮะสายพันธุ์ดำออสตุรกีของเราที่น้าหนวดเคยทำเป็นเนี่ยเห็นไหมฮะเป็นซุ้มไว้ตอนนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าโอ้โหปีนี้นะ ไม่รู้แล้วเขาว่าบางที่แล้งนะแต่นครพนมเนี่ยน้ำดูน้ำนะฮะ เนี่ย นี่น้ำท่วมอยู่เป็นเดือนแล้วน้ำเป็นอย่างเงี้ยฮะช่ำๆเลยนะ โอ้โหนี่ถ้าไม่ใช่ว่าเป็นระบบรากของ หม่อนไทยนะ ป่านนี้ ขิดไปแล้วนะครับบ้งไปแล้ว นี่แล้วทีเนี้ยหลังจากที่น้ำก็ท่วมไป นะน้าหนวดก็อุตส่าห์เอาปุ๋ยมาหว่านเหมือนกับหว่านข้าวหว่านนาหว่านหว่านหว่านปุ๋ยในนาเลย <laughs> ใส่ขี้วัวขี้อะไรพร้อมนะทีนี้น้ำข้างบนก็ไหลลงข้างล่างนะดูหญ้าข้างล่างเขียวในในในของมะเดื่อฝรั่งเขียวเขียวเลยวันนี้อันนี้น้าหนวดตัดหญ้านะครับแล้วก็ใส่ ปุ๋ยให้เขานะครับแต่ว่าใบเนี่ยเขาทิ้งเองตามธรรมชาติเลยนะ เนี่ยทิ้งเองตามธรรมชาติเราก็ตัดกิ่งที่ยาวๆเนี่ยออกบ้างอะไรบ้าง นะครับก็กะไว้ว่าถ้าสมมุติว่าถึงช่วงที่ ฝนหยุดตกนะครับ พอฝนหยุดตกเนี่ยก็คงจะ ได้กินผลหม่อนแหละ นะถ้าต้นเขาไม่ขิดซะก่อนเพราะว่าน้ำเยอะมากพี่ดู เนี่ยนะครับนี่ในท้องร่องเนี่ยน้ำนั้นเลย เห็นไหม น้ำขึ้นมาเนี่ย โอ้โหนะครับสุดยอดจริงๆเลยปีนี้น้ำนครพนมนะครับอย่างกับพัทลุงเลย เอแล้ววันนี้น้าหนวดก็พามาดูนะครับหม่อนอันนี้เขาทิ้งใบเองตามธรรมชาตินะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งโน้นที่ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนะ นะครับ ทางนี้ กิ่งที่ยาวๆขึ้นไปเรายังไม่ได้ตัดแต่ง นะครับถามว่าทำไมต้องตัดด้วยถ้าไม่ตัดได้ไหมไม่ตัดก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ากิ่งมันจะยาวเกินเนี่ย เนี่ยกิ่งยาวๆไปเสียบได้เลยนะ กิ่งก็จะยาวเกินแล้วมันมันก็จะ เลี้ยงลูกไม่ไหวบางทีลูกมันมันจะออกมาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ตัดเพื่อเป็นการกระตุ้นเนี่ยเขาเริ่ม ออกมาเลยไหมฮะเนี่ย นี่ ไม่ชัดเออเนี่ย เห็นไหมเริ่มแตกยอดแตกตาออกมาแล้วนะครับ อันนี้ใบเนี่ยทิ้งเองตามธรรมชาติเลยนะ นะครับน้าหนวดไม่ได้ ไปริดบงริดใบอะไรเขานะครับ เนี่ยเขาค่อยๆร่วงเห็นไหม ค่อยๆร่วงค่อยๆร่วงลงมานะครับแต่น้ำเนี่ยโอ้โห สุดยอดเลยปีนี้ ดูน้ำนี่ครับ นี่อันนี้ก็เริ่มทิ้งทางนี้มันจะสูงกว่าทางโน้นนิดหนึ่งนะครับ ทางนี้ก็จะทิ้งใบช้ากว่านิดหนึ่ง แต่ว่าน้ำเนี่ยสุดยอดเลย อันนี้คือต้นที่เราตัดกิ่งใบมันก่อน นะครับมีพี่ๆมาเห็นแบบทรงพุ่ม สวยมากเลยน้องหนวดนะฮะบางคนบอกสวยมากบางคนก็ชอบทรงพุ่มถ้าชอบทรงพุ่มก็ไม่ยากนะครับเราตัดและเนี่ยกิ่งพวกเนี้ยเราต้องแต่งอีกทีนะ เนี่ยกิ่งพวกเนี้ยแต่งนี่แต่งไงก็คือลิดกิ่งที่ว่ามัน มันเล็กๆเนี่ยก็ลิดออกไป นะฮะลิดกิ่งที่เล็กๆออกแล้วเราก็เก็บเฉพาะกิ่งที่สมบูรณ์เขาเรียกว่าเป็นการคัดกิ่งอ่าเป็นการคัดกิ่งนะครับทำให้หม่อนของเราเนี่ยมีทรงที่สวยแล้วก็ได้กิ่งที่สมบูรณ์นะครับเวลาเราทำผลก็จะได้ผลผลิตที่ค่อนข้างที่จะดีงาม นะฮะแต่ว่าวันนี้น้ำท่วมนะครับก็ให้มาดู นะครับเพราะว่าพี่ๆหลายๆท่านถามว่าน้าหนวดยังทำหม่อนอยู่หรือเปล่าเนี่ย หม่อนเนี่ยเป็นบรมครูเลยนะครับ นะฮะเป็นบรมครูของน้องหนวดเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่ต้องเป็นห่วง ยังอยู่คือเก่าทางโน้นที่เป็นไต้หวันสตรอเบอรี่ที่ผมตัดแต่งไปเดี๋ยวผมจะแต่งกิ่งทีหนึ่งเพราะว่า นะครับพอเราตัดแต่งกิ่งแล้วทีนี้ฝนก็ตกลงมานะครับแล้วน้ำก็ท่วมนะครับก็เลยทำให้กิ่งเนี่ยเขาชะงักอยู่นะ นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรคือปัญหาทุกอย่างเนี่ยนะครับมันมาพร้อมกับ พร้อมกับครูเออปัญหาเนี่ยมันเปรียบเสมือนครูให้เรา นะครับเวลาเราเจอปัญหาในแต่ละครั้งปุ๊บเนี่ยก็เท่ากับว่าเราก็ได้เรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆที่เรายังไม่เคยเจอ นะฮะพอเราเจอปัญหานี้เอ๊ะเราจะต้องแก้ปัญหายังไงเราก็สามารถที่จะแก้ไขไปตามลำดับนะครับ นี่แหละนะฮะก็อยู่เหมือนเดิมนี่ซุ้มหม่อนของเรา นะครับเดี๋ยวมาดูกันหลังจากที่อ่า หลังจากที่น้ำเนี่ยเริ่มแห้งนะครับแล้วก็หมดฝนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยฝนก็ยังครึ้มอยู่นะ นะครับวันนี้ก็ตกนะวันนี้ก็ตกเมื่อคืนก็ตกทั้งคืนวันนี้ก็ตกช่วงเช้าช่วงบ่ายตกมาเป็นระยะระยะนะ นะครับ ฝนตกดีมากเลยนครพนมปีนี้ นะครับเพราะฉะนั้นพี่ๆก็นะที่ไหนที่ฝนตกแห้งๆก็มึงแยงสุขภาพดูแลสุขภาพกันด้วยก็แล้วกัน นะครับสำหรับวันนี้น้าหนวดก็พามาติดตามรับชมแต่เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมนะครับถ้าสมมติว่าหม่อนเนี่ย นะฮะเรื่องของระบบรากที่ผมบอกนะครับ ถ้าเป็นระบบรากของหม่อนไทยเนี่ยก็จะ ค่อนข้างที่จะทนประมาณนี้นะครับอยู่ในน้ำได้เนี่ยอยู่ในน้ำเป็นเดือนนะพี่ดูนะ เห็นไหม น้ำก็ไหลลงมาเนี่ยจากที่สูงไหลลงที่ต่ำ เนี่ยเป็นเดือนแล้วนะครับที่แช่อยู่อย่างเงี้ย แต่ว่าอึดแล้วก็ทนจริงๆอันนี้ผมยอมรับเลย นะครับอึดทนมากหนุนทางโน้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เหมือนก็อย่างว่าตรงที่ตรงนี้มันเป็นที่นานะครับเป็นที่นาทางฝั่งตรงกันข้ามก็ยังเป็นนาอยู่ นะครับเราก็ยังเป็นที่นาอยู่เพราะฉะนั้นก็ วันนี้ก็พามาดูหม่อนน้ำท่วม <laughs> นะครับแล้วก็ทิ้งใบตามธรรมชาติ หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวค่อยมาติดตามรับชมกันหลังจากที่ นะครับ หมดฝนก็คงจะมีผลหม่อน ให้เราได้เก็บเกี่ยว ผลผลิตกัน นะครับก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายพาพี่ๆมา ดูกันแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ นะครับสำหรับก่อนจากกันวันนี้ก็ฝากช่องพี่ๆด้วยนะครับ ช่องพี่ต้อมต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแปลนช่องพี่น้อยน้อยตำสวนช่องพี่เอเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์ช่องเกษตรกรชาวบ้านและเจอกันน้าหนวดใหม่สำหรับวันนี้มีความสุขมากมายทั้งร่างกาย และจิตใจน้าหนวดลาไปก่อนอย่าลืมนะครับคิดดีพูดดีทำดีและท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตสวัสดีครับ ไปก่อนละเด้อโอ้ย ฝนตกรินรินหอมกลิ่นดินถูกไอฝน จากบ้านนา มาดนสิเป็นจังใดนอป่านนี้ ฝนย้อยลงมาท้องไร่ท้องนาหญ้าเขียวขจี หน่อไม้ไฟ ผักติ้วกุดจีหอดมือนี้ ไผ สิสนใจ